บรรยายสรุปจังหวัดกำแพงเพชร คำขวัญจังหวัดกำแพงเพชร กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 358 กิโลเมตร โดยมีทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธิน เป็นถนนสายหลัก มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก และอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก และอำเภอโพทะเล อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก มีแม่น้ำปิงไหลผ่านระยะทางยาวประมาณ 104 กิโลเมตร มีพื้นที่ 5,379,681 ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร 3,071,523 ไร่ พื้นที่ป่าไม้ 1,248,122 ไร่ พื้นที่นอกการเกษตร 1,060,036 ไร่ มีเขตการปกครองจำนวน 11 อำเภอ ประกอบด้วย 78 ตำบล 963 หมู่บ้าน ชุมชนในเขตเทศบาลเมือง 27 ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 90 แห่ง ด้านประชากร มีประชากร 79,523 คน แบ่งเป็นชาย 350,132 คน และหญิง 359,391 คน มีราษฎรบนพื้นที่สูงจำนวน 11,323 คน รวม 6 เผ่า ประกอบด้วย เผ่าม้ง เผ่าลีซู เผ่าลาหู เผ่าเมียน เผ่าลัวะ และเผ่ากะเหรี่ยง ด้านศาสนา จังหวัดกำแพงเพชร มีวัด สำนักสงฆ์จำนวน 627 แห่ง ศาสนสถานศาสนาคริสต์จำนวน 39 แห่ง ศาสนสถานอิสลามจำนวน 1 แห่ง ด้านการศึกษา จังหวัดกำแพงเพชร มีโรงเรียนจำนวน 429 แห่ง และมีสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา 1 แห่ง คือมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สถานศึกษาอาชีวะจำนวน 5 แห่ง ด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลรัฐจำนวน 12 แห่ง โรงพยาบาลเอกชนจำนวน 2 แห่ง ในระดับตำบล มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 120 แห่ง ด้านโครงสร้างเศรษฐกิจของจังหวัดกำแพงเพชร ในปีพุทธศักราช 2563 มีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด GPP จำนวน 105,356 ล้านบาท ประกอบด้วย มูลค่าภาคเกษตรกรรม 20,561 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 19.52 มูลค่าภาคอุตสาหกรรม 47,838 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 45.40 อื่นๆ มูลค่า 36,957 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 35.08 มีรายได้ต่อหัวประชากรเฉลี่ย มูลค่า 134,926 บาท ต่อคนต่อปี ด้านการเกษตร จังหวัดกำแพงเพชร มีพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน และกล้วยไข่ ปีเพาะปลูก 2564/2565 ข้าวนาปีมีพื้นที่ปลูก 1,245,586 ไร่ มีผลผลิต 738,829 ตัน ข้าวนาปรังมีพื้นที่ปลูก 387,923 ไร่ มีผลผลิต 241,027 ตัน มันสำปะหลังมีพื้นที่ปลูก 767,634 ไร่ มีผลผลิต 2,390,160 ตัน อ้อยโรงงานมีพื้นที่ปลูก 542,795 ไร่ มีผลผลิต 6,022,082 ตัน และกล้วยไข่ ซึ่งเป็นพืชเอกลักษณ์ของจังหวัด มีพื้นที่ปลูก 2,951 ไร่ ผลผลิต 6,766 ตัน จังหวัดกำแพงเพชรมีปัจจัยการสนับสนุนด้านการเกษตร คือมีพื้นที่ชลประทาน 1,442,505 ไร่ มีระบบชลประทานที่สำคัญ ได้แก่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัว และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยางหนองขวัญ ภาคอุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชร มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 627 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นโรงงานเกี่ยวข้องกับภาคการเกษตร ภาคบริการและการท่องเที่ยว จังหวัดกำแพงเพชร มีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ คือ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งคณะกรรมการมรดกโลก แห่งอนุสัญญาคุ้มครอง มรดกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติของโลก ได้ประกาศขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลก ทางวัฒนธรรม ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2534 รวมทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีอุทยานแห่งชาติที่สวยงามเลื่องชื่อถึง 3 แห่ง ได้แก่ อุทยานแห่งชาติคลองลาน อุทยานแห่งชาติแม่วง อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า และยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีกหนึ่งแห่ง คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียง ประเพณีที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่ ประเพณีนบพระเล่นเพลง จัดในช่วงวันเพ็ญเดือน 3 ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี จัดครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ปัจจุบันใช้ชื่องานว่า งานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ในงานจะมีกิจกรรมเดินขบวนพยุหยาตรา และมีการแสดงการเล่นต่างๆ เรียกว่าการเล่นเพลง ประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง จัดขึ้นในช่วงเวลาวันสารทเดือน 10 ประมาณปลายเดือนกันยายน ถึงต้นเดือนตุลาคมของทุกปี เริ่มจัดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 26 ถึง 27 กันยายน 2524 ในงานประกอบด้วย กิจกรรมการจัดนิทรรศการการเกษตร การเดินขบวนประกวดรถบุปผชาติจากทั่วทั้ง 11 อำเภอ เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดตามแผนพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ได้แก่ แหล่งเกษตรปลอดภัย พลังงานทดแทน และท่องเที่ยวมรดกโลกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ ซึ่งประกอบด้วยประเด็นการพัฒนาดังนี้ ประเด็นการพัฒนาที่ 1 สร้างมูลค่าเพิ่มในการผลิต การแปรรูป การตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย และพลังงานทดแทน ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ประเด็นการพัฒนาที่ 2 พัฒนาการบริหารจัดการท่องเที่ยว มรดกโลกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เชื่อมโยงกันกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพและวิถีชุมชน เพื่อยกระดับมาตรฐานสู่สากล ประเด็นการพัฒนาที่ 3 พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน สร้างสังคมที่เข้มแข็ง และบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แนวทางการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรี บูรณาการงาน ประสานใจ พัฒนาในทุกมิติ หลักการทำงาน 5 รอ ริเริ่ม รุก รวดเร็ว รัก รอบคอบ เป้าหมาย 5 สอ สงบ สุข สะอาด สวยงาม สะดวก สงบ จังหวัดมีความสงบเรียบร้อย กำแพงเพชรเมืองแห่งความมั่นคง ทุกหน่วยงานต้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน สุข ประชาชนชาวกำแพงเพชรมีความสุขกายและสุขใจ สะอาด มีการพัฒนาเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดมลพิษ สวยงาม มีการสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดจนทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สะดวก มีการสร้างเส้นทางการคมนาคมที่สะดวก มีความพร้อมของที่พัก ร้านอาหาร รถเช่า รถสาธารณะเพิ่มมากขึ้น